ร้อยแล้ว เป็นเที่ยวที่เจ็ดครับเจ้าแม่คำไหลร่องน้ำสีแดงเทพแสนชัยสาวภูไทยครับร่องน้ำสีน้ำเงิน เอาละครับเข้าทุ่นเข้าที่เรียบร้อย ขณะเดียวกันครับต้องขอบคุณท่านวุฒิชัยกล้าขยันด้วยทีมงานบุญจันทร์สุวรรณีนะครับขอบคุณสมุนไพรหอมดีสมุนไพรดีเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นขอบคุณครับ เอาละครับโรยตัวลงมาแล้วโรยตัวลงมาช้าๆพี่น้องจ๋ามองไปจุดปล่อยครับ โอ้โหเห็นท่านผู้ชมวันนี้ดีใจครับล้นสนามเลยพี่น้องบนสะพานก็เช่นกันนะครับถือว่าแน่น โอ้ ขอบคุณอย่างสูงทีเดียวครับ เอาเลยครับ กำลังนิ่งแล้ว
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับเรือทั้งสองลำตอนนี้ มาถึงจุดปล่อยแล้ว
ออกมาแล้วจ้า
มาดูเรือรอบกลับสนามมาดูเที่ยวนี้ดูสิว่าเจ้าแม่คำไหลจะเอาคืนได้หรือไม่จะตีตื้นคืนมาได้หรือไม่เพราะว่าเทพแสนชัยหยิบยื่นเคยพ่ายแพ้ให้เที่ยวแรกคู่แรกเที่ยวนี้จะเป็นยังไงมาติดตามชมกันจ้า
เอาละครับมาถึงเที่ยวนี้ว่ายังไงไม่มีคำว่าพี่มีแต่คำว่าน้องมีแต่คำประรองว่าใครจะเป็นเจ้าแห่งสายน้ำรันเปามาเที่ยวนี้ว่ายังไงเจ้าแม่คำไหลเจ้าแม่คำไหลก็ไม่ยอมจะเอาคะแนนหรือได้ต้องไปถามกับเทพแสนใจสาวผู้ไทยเทพแสนใจสาวผู้ไทยเขาบอกไม่ยอมเหมือนกันว่ายังไงเจ้าแม่คำไหล
เอาแล้วครับพี่น้องมาได้รู้เที่ยวที่เกณฑ์สายขอลองเปลี่ยนทางน้ำครับเทพแสนไทยแต่ผู้ว่าหลังจากอยู่ในกับอยู่น้ำมุนจะไม่คำไหลหลังจากกินน้ำมุนกับอยู่แดงครับผูกกี่สูสีใส่กันมาก้มหน้าธรรมดไปหงายมือสู้กันมาไม่มีใครยอมใครว่าอย่างนั้นเจ้าแม่คำไหลเจ้าแม่คำไหลก็ไม่ยอมเทพแสนไทยหนีไปนี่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 เจ้าแม่คำไหลเจ้าแม่คำไหลตามเข้ามาจริงๆและแล้วได้ไงคำไหลคำไหลว่าอย่างไงแสนชัยหนีไปห่างกับเจ้าแม่คำไหลตามก็ไปสับพายดังตุ๊กตักตุ๊กตักตุ๊กตักบอกแล้วแล้วสุดท้ายก็ รู้ เข้าเส้นชัย
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวใหญ่ไม่เกิน ห้าสิบห้า ฝีพายคู่ที่ เจ็ด ระหว่างเรือเจ้าแม่คำไหลร่องน้ำแดงกับเรือเทพแสนชัยสาวภูไทยร่องน้ำน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมการตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินคือเรือเทพแสนชัยสาวภูไทยเป็นฝ่ายชนะค่ะ